กรรม มันแปลว่าการกระทำ กรรมไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย ไหนขอดูหน่อยใครยังบนบานศาลกล่าวอยู่บ้างยกมือขึ้น อาจกล้ายกเลยไม่ต้องซีเรียส บนแล้วได้ไหม อีนี่ส่งตัวแทนเข้าประกวดเลยมา มึงมาเจอกูหน่อยได้ยังไง ที่ว่าบนแล้วได้ยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งมีไมค์อีกไหม ไมค์มาให้เขาหน่อย
เราพูดเรื่องจริงเราไม่ได้อิงนิยาย
ลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่าเรื่องที่เราไปบน
ขอโชคขอลาภขอให้ถูกหวยขอให้ได้ตังค์
แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้มา นิดนึง
นิดนึง
นะ
มันคุ้มกับที่เราไปขอไปบนไปแก้ไหม
หักบวกลบแล้วก็เหลือนิดนึง
เอาอย่างนี้24 งวดที่ผ่านมา1 ปีสมมติตีว่า1 ปีเลยมันจะเหลืองวดสุดท้ายมันออกไปยังวะ งวดสุดท้ายของปีนี้มันจะออกวันไหน
พอไปแล้วค่ะ863
อ๋อแสดงว่าปีนี้หมดแล้ว
ค่ะ
มันก็จะบ่ายทีปีหน้าใช่ไหม
วันที่2ค่ะ
วันที่2ก็แสดงว่าของปีนี้เท่ากับว่าของปีนี้จบหมดแล้ว
ค่ะแล้วเลขอะไร
ลองสรุปให้อาจารย์ฟังหน่อยว่า
เลขอะไรเลขอะไร
ฮะ
เลขอะไร
เราลองสรุปให้อาจารย์หน่อย ว่าตลอดปีที่ผ่านมา23 งวด24 งวด
จ้ะ
24 งวดที่ผ่านมาเนี่ย เราลองคำนวณซิระหว่างได้กับเสียอะไรมากกว่ากัน เราลองประเมินเอง
ประเมิน
ได้กับเสีย
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ ติดลบค่ะ
ติดลบใช่ไหม สิ่งที่เราพูดกับอาจารย์บอกว่าการบนบานศาลกล่าวทำให้เรามีโชคมีลาภมีเงินมีทองสรุปมีหรือไม่มี มันบอกติดลบมันจะมีได้ยังไง ใช่หรือเปล่าสรุปมันติดลบไงมันมีไปเป็นงวดงวดแต่สรุปรวมแล้วมันขอทุกงวดแต่รวมแล้วมันได้หรือไม่ได้ ไม่ได้มันเสียมันติดลบอาจารย์ถึงท้าคนเล่นหวยทุกคนว่า ถ้ามึงแน่จริง ปีหน้าปีนี้ไม่ทันละปีหน้าทำสมุดบัญชีแค่รายรับกับรายจ่าย จ่ายช่องหนึ่งรับช่องหนึ่ง งวดหนึ่งเนี่ยซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่เรียงลงมาตั้งแต่วันที่1จนถึงงวดสุดท้ายของปี68เขียนรายจ่ายไปเลยงวดหนึ่งเสียเท่าไหร่ทั้งใต้ดินกับลอตเตอรี่รวมกันมาเลยแล้วรายรับอีกช่องหนึ่งแยกกันเลยนะแล้วมึงดูว่าช่องรายจ่ายกับรายรับอะไรจะมากกว่ากัน มึงว่าอะไรมากกว่า แล้วมึงยังคิดว่าการบนบานศาลกล่าวมีผลกับชีวิตมึงอีกเหรอ เห็นไหมมันคิดเองเออเองทำไมเราถึงมั่นใจว่าการไปขอแล้วมันได้มันได้เพราะมันได้ตามเหตุตามปัจจัยของมันเองไม่ใช่มีใครมาดลบันดาล ถ้าการดลบันดาลอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวมันมีผลจริง เราจะต้องไม่เสื่อมจากสิ่งใด ทุกคนในที่นี้จะต้องถูกหวยกันหมดทุกคนจะต้องรวยประสบความสำเร็จกันหมดทุกคนเพราะอะไรขอแล้วได้ แต่คำถามคือมันขอแล้วมันได้ไหมล่ะ ถ้าขอแล้วได้ทำไมพวกมึงไม่เปลี่ยนตัวเองให้ไปเป็นผู้บริหารล่ะแล้วให้ผู้บริหารลงมาเป็นพวกมึงแทน ก็ในเมื่อถ้ามึงบอกว่าการบนบานศาลกล่าวมาสำเร็จได้อะ ใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่บุญน้อย มันเกี่ยวกับความฉลาดกับความสามารถ ความฉลาดกับความสามารถของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เราอย่าคิดว่าตัวเราเองที่นั่งอยู่ตรงนี้บุญน้อยนะบางทีเราเนี่ยบุญเยอะกว่าเขาด้วยซ้ำอาจารย์จะบอกให้แต่เหตุปัจจัยของเขาดีกว่าเรา ความขยันของเขามันต่างกับเราสติปัญญาของเขามันต่างกับเราความสามารถในการใช้ชีวิตของเขากับเรามันต่างกัน แต่ละคนเหตุปัจจัยพวกนี้ไม่เหมือนกัน